มีแต่เด็กน้อยบ่มีผู้เฒ่าดอกบ่ได้เอาจังได๋มันเบิดหลายคน
อ้าว มาขอเบอร์หมอลำเรื่องบ่ <laughs> โอ้
อ่านั่นแล้ว เตรียมเกี่ยมเบิ่ง
โดย
เพิ่มมาได้กับมือ
เมื่อวันที่สาม
เดี๋ยว
จ้ะ
แฮมหกค่ำ
เออมันวันที่สิบเก้า
โอ้ ม่วนแฮงจนได้มาขอเบอร์หมอลำเรื่อง
โอ้ยเขาเขาจ่าเขาแถวบ้านแล้วเขาได้ยินข่าวว่า
<laughs> อ๋อ บ้านบ้านใด
มันน่าว่านี่แหละ
นาหวานาพอง
อืม
เออ
ให้กับให้กับหัวทอกันว่าซั่นนะ
<laughs> เอาบ้านนาหวาก็มาเบิ่งบ่มื้อนั้น
นรกก็ดีบ่ได้มาแล้วบัดนี่ติลูกไผ่เพิ่นในบ้านนาบ่นี่โทรลงไปบอกอันยายตัวน่ะ
อ๋อ ว่าคักว่าม่วน
เข้าไปทั้งมื้อน่ะอยู่บ้านเราบางหูดก็มีให้หมอลำน่ะมื้อเดียวกัน
อืมมันปะทะ
มีทั้ง Facebook มีทั้งเบอร์นะจะเอาคัน Facebook น่ะโทรเลยก็ได้ แต่ว่าเบอร์นี่
เอาเอาเอาเบอร์คันนี้นะ
เอาเบอร์เนาะเอาเบอร์โทรเนาะ
อันเลิกซะ
เดี๋ยวเราสิเขียนให้เด้อแป๊บหนึ่งฮัลโหล
ช่วยงานมาช่วยงานเนาะ
อืมก็ลืมกันกับมันพานั่นรู้จักกันอยู่
สบายดี อันนั้นอันซุมเจ้าเมื่อแล้วบ่
เองก็จะรู้จักกันแล้วเอาเบิด
บ้านค้ออ๋อ <laughs> ถ้าเขาเจ้ามาอันขอเบอร์นำอันเฮามาขอเบอร์อยากอัน อยากได้มารับ บ้านบ่ได้ไกลกันดอก นาหวานาพอง โดย <laughs> แล้วเราโทรถามซื่อๆยันว่าเมื่ออันท่าแขกแล้วเมื่อเมื่อคำม่วนแล้ว โดยขอบใจเด้อ
ดังแล้ว
กระแสดีขนาดเนาะดังขนาด
ดังอย่างทุกยูทูบเบอร์แหละ
<laughs> มาขอเบอร์ในยูใน YouTube ก็หลายคนเด้และอันนี้มาขอฮอดเรือน
บ่นั่นแหละขึ้นเบิ่งนะมันทำได้ไปจอดอยู่ข้างหลัง
โดยโดย โดยให้ร่ำให้รวยเด้อ ไปทางใดก็ให้มีแต่คนฮักคนแพง
เกรงใจแต่มันราคามันบ่
เสียงยังคือบ่ได้นอน <laughs> โอเคโอเคส่ำนี้แหละ
เมื่อเบิ่ง เขา
โดย
เมื่อเบิ่งไปแล้ว
อ๋อ
ทอหลอดกินขนม
ม่วนอยู่บ่คืนนี้อยู่อยู่บ้านท่าโพ
ทอหลอดกินขนมเสียงดังกรอบกรอบ
พังแล้วไปก็ไปจ้างเป็นแสนสองแสน
<laughs> สอดแจ้งจากปางคนหลายขนาดนั้นเนาะ
อาจารย์จากลาน
โดย โอเคเนาะเดี๋ยวอันเราเอาเบอร์ให้เขาก่อน
ก็จ้างก็
ขอบใจขอบใจ
ถ้าผู้ที่แม่นจ้างสมจิตบัวทองมาแหละสองแสนสองนั่นแหละ มาเบิ่ง
ดวงดาวน้อยแดนสวรรค์ โทรหานางเอกหมอลำ
ขนาดนี้คนเฮ็ดเป็นมันบอก
นางเอกบ่นั่น
<laughs> นางเอก
ว้าวเขาจากลาวได้เป็น
ฮะ ต่างสำกับเฮา
เตะ
เออ
กันเริ่มคน
ได้เป็น
ม่วนเซย
บ้านตะโพนบ้านใหญ่
กระแสตอบรับดีแรง
สิบล้านบ่ แปดล้านสิบล้านนี่แหละ
เราน่ะบ่ได้ได้
กระแสตอบรับดีแฮงขนาด
เราบ่ได้ค่ารีรีวิวเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราเรา
ขอทิปน้ำเพิ่นได้แล้วเฮ้ย
เราได้มาจ้าง อาจ้างมา
ฮะ
ติดต่อขอทิปแน่
<laughs> บ่ได้ขอดอก <laughs>
เขาทรายแหละ
เบิ่งก็จะก็เมื่อยครับคนเมื่อย
เราก็เห็นมันจะแยกเลย เออเขาเว้นขึ้น
เบงนครดวงพร
มาหาชื่อหาเสียงนี่แหละเขาก็ดีเนาะ
แม่น
พระเอกก็ยังน้อยๆอยู่
นั่นแล้วเขามันเขาฮิตตัวนั้นแล้ว
สี่สิบได้พระเอกฮะ
ประมาณสามสี่สิบ
คันว่าหมอลำเฒ่าแล้วอาโก้ยอาโก้ยไป
พระเอกสี่สิบปีอะ
แต่บ่ทันเฒ่าเลยพี่น้อง
โอ้ยก็บ่เฒ่าแล้ว
สี่สิบยังบ่ทันเฒ่าอยู่บ่
แต่หกสิบปีเจ็ดสิบปีเด้สินะ
เขายังรำเลยบ่
โอ้ย
ประมาณห้าสิบปีมาเอามาแต่เก่า
เออ หมอลำเฒ่า เขาคัดตั้งแต่เด็กน้อยๆจำกำลังวัยรุ่น
เอามามื้อนั้นมกก็พอดีม่วนแต่ว่า
โอ้จดเบอร์โทรให้ละ
มันมันหลายกว่านั้นมัน
แม่นดี
เบิ่งเบอร์มา เอาเฒ่าแล้วเนาะอยากบ่มักดังเล็กน้อยวัยรุ่นเลยบ่เว้าแล้วดังเท่าใดเขาก็บ่สน
จำพวกเขาจ้างๆยูทูบเบอร์ไปรีวิวนั่นรีวิวนี่เนาะพี่น้องกระแสมันตอบรับจากยูทูบเบอร์นะไว
บ่ม่วนดอก
เออมันบ่ม่วนยังว่าซุมเฮา
จั่งซี้แหละสปอนเซอร์ควรสิเข้าเราแหล้วเนาะก็เนาะ
ดังพอดีเว้ากันบ่ยินคันแหน่เก่าก็โลได้ยินเสียงหมอลำบ่ได้ยินหยัง
แม่น
เด้นั่นคือนั่นนี่แหละอ่าหมอคณะหมอลำเรื่องลงไปบักหลาย
โอ้ย ข้อยก็บ่มักอันเสียงอันประตูฉะนั้นวุ่นวายก็ไปนั่งกินข้าวกัน
วันที่สามสิบเด้อเนาะบุญบาทเนาะ
บทน้ำที่สาม
สามสิบ
ที่สาม
ที่สามบ่
อืม
สาม
เอ้าไปมื้อใดวันที่สามสิบ
เออขอบใจขอบใจ
มื้อนั้นเราไปขายน้ำอยู่บ้านเดี๋ยวได้ไปลองขายน้ำ
ขอบใจ
อ๋อเธอหมอลำเรื่องดังแฮงขนาด
เอาไปกินข้าวซะบาดนี้ไปเมื่อก่อน
โดยโดย
ใจ
บ่แน่ใจบ่ก็อาจจะไปนำถ่ายคลิปก็ได้
มาจากบ้านใดมาจากนวะ
ไป
<laughs> จอง
<laughs>
ขึ้นไป
จองหน้าฮ้านเด้อ
ขึ้นไปกินช่อง
จองหน้าร้านเด้อมันวะ
ไปเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าบ้าน
อ๋อ
ทั้งบ้านเพิ่นพร้อมกันก็สิ
เออ
นั่นโทรหาเขา
เราขอเบอร์นำลัดแล้วพี่น้องแต่ลัดบ่ได้เบอร์ให้เราเบอร์เบอร์ไผใน Facebook อำนี เรามานำคอจนฮอดเรือน
นำคอเบอร์มาลำเรื่องจนฮอดเฮือนป๊ากระแสตอบรับดีอีหลี แบบมันม่วนอะนะ <laughs> ขนาดวัยรุ่นผู้บ่เคยเบิ่งหมอลำเรื่องก็ยังมักเนาะแบบบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดแต่ว่าเราเบิ่งแล้วเรามัก
มันเป็นเรื่อง
มันเป็นเรื่องแบบว่า
มันมีทั้งเรื่อง
แบบเราเบิ่งก็อินไปนำ
บ่มันทั้งตลกทั้งเศร้า
แจ้งว่า
<laughs> อ่า
ฮะ
อยู่ลำลงหาด
แม่สลอยมาสีขาวมื้อนี้
โยมมันละ
ฮอดไสแล้วคนเบิ่งหมอลำเรื่องนะ <laughs>
จ้างแล้วอีแม่ลุงเกาะ
เดี๋ยวเรามาถามอันมาสัมภาษณ์คนเบิ่งหมอลำเรื่องก่อนเนาะทุกคน เป็นได้ม่วนจะบ่ลำเรื่องอันขนาดนี้นะ
มวนแต่ว่าจะแจ้งเว้ยก็มวนได้สิแจ้งเนาะ
จะแจ้ง หิวนอนจักมื้อ
เจ้าจะมือพุ่นแล้ว
หิวนอนสองสามมื้อ ก็อยากให้เขาจ้างอีกซะ
อ้าย มันเศร้าหิวเลยได้บาทนี่
มันเช้าหิวนอนแล้ว
เออ
เขาเจ้าว่าสิมาอยู่บ้านนาหวาคันสิได้มานะ
เป็นได้
บ้านนาหวาสิจ้างอีก
ได้บ่เขาบัดนี้ว่าว่าไปติดต่อนะ
จักเราเอาเบอร์ให้เขาเจ้าเขาเจ้าโทรเองเขาเจ้าน่าสิได้เราอะ
ห่วยมันเอาไปถึงนี่แล้ว มันขึ้นบ่ได้นี่แล้วเว้ย
กับอันตัวเจ้าเคยเบิ่งมาตัวใดม่วน
โอ้ยจังแหละลุงปอไอ้เฮาก็บ่ได้ชูไปเบิ่งน้ำเลือก
บ่จื้อ เราน่ะเอิ้นเฮาน่ะลุงก็บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> เอาไปแกงใส่อิหยังนี่นะ
เอาบ่ได้เคยไปเบิ่งน้ำเลือกแกงแทนหนัง
อืม
ว่าม่วนนี่น่ะแหละซาเบิ่งไงครับบ่ม่วนได้สิแจ้งไงเนาะ
เบิ่งจนแจ้ง
เออจนจนว่าล่ำเขาเลิกเคย
<laughs> เฮาบ่เจ้าภาพยังมานอน <laughs> มันหิวนอนเฮาน่ะเบิ่งไปเบิ่งมาผัด
บอกลุงรอดมามือละถือกระสอบมาเด้อเฮ็ดหยังเราเก็บขยะว่าหัวแล้วว่านี่
จนแจ้ง
เออ
เอฟ ซี หมอลำเรื่อง หลายคนอยู่ได้ว่าม่วนน่ะไปทางใดก็ว่าคัก
อะไรเขาว่ามุผู้ใดก็ว่าม่วนได้
ๆเอ้ผู้ใดก็ว่าม่วนผู้ใดก็ว่าคัก
บ้านนี้ได้เขาว่าสิคันทำบุญเขาสิจ้างวัดอาจารย์นี่
สิจ้างมาอีก
เออ
เออบ้านใกล้กับบ้านเฮานี่นะ
เออ เขาจะเอาบุญนี่แหละคันได้เอาบุญฉลองเหียนเขาว่า
สิจ้างหมอลำเรื่องมา
อืม มันว่าก็ได้บ่มันว่าจ้างนะ
จังว่าจ้างอันคณะเดียวกันบ่บรรณาจารย์สิจ้าง
แต่ว่า
<laughs> ผู้ใดก็แบบมักเนาะแบบให้คะแนนสูงขนาดวงนี้นะ
เออ ผู้ใดก็ว่าม่วนเถอะว่ะ
คณะนี้นะ ผู้ใดก็ว่าคัก บรรณาว่าเต็กและขี่รถมาขอเบอร์นำเฮาฮอดเฮือน <laughs> คือสิได้ให้เขาเจ้าอยู่บ่จักแต่ว่ามันอยู่ไกล
เขาว่าได้ยินนะข่าวบ้านเนี่ยว่าลำเรื่องม่วนบ่ล่ะว่ะหัวจักเลยเด้อเฮาก็ได้เฮาว่า
น่ะ
จักม่วนม่วนแล้วว่าจะแจ้งว่ะหัวเขาก็
<laughs> ขนาดอีแม่
ได้ยินเขาว่าได้ว่าลำเลิกโมนเขาว่าว่าแต่ว่าเด้เขามาถามนะ
ขนาดอีแม่ยังหลักผ่อน <laughs> อีแม่ก็ยังหลักผ่อนสิจำได้
ไปบ่ได้ไปยืนนั่นนักร้องบ่
แล้วก็ยืนอยู่ยืนนักห้องน้อย
อ้าวมันว่าม่วนมาพักอยู่ได้เขาว่า เขาว่ายังจะแจ้งว่าโอ้ยว่าเพื่อที่เฮ็ดทะหนึ่งว่ะ
เคยสิเห็นเทื่อนึง
ว่าจะได้วันทะหนึ่งเขาว่ากันบ่อยู่แจ้งเฮ็ดแล้วสิคุ้มค่าบ่วะ
<laughs> บ้านเฮาฮักก็เอาเนาะ
มันคุ้มค่าเลย เอ้ยเอาคุ้มค่าแล้วว่ามีประวัติศาสตร์เดียวเด้อบัดอุดมชัยเกิด
<laughs> บ้านอุดมไซมีหมอลำเรื่องมีประวัติศาสตร์เทื่อเดียว
เออ มีประวัติศาสตร์เดียวเดี๋ยวว่าเอาจะแจ้งกันแล้วว่ะ
เป็นได้อันบัตรบัตรสตูนได้ซะม่วนอยู่บ่
อ๋อเขาว่ามาเบิดเฮือนบ่นะเออมาเบิดเฮือนนั่นแหละ
อืม
เขาอยากเอางัวก็เอางัวโลดเขาอยากเอาควายก็ควายโลดว่าซั่น
<laughs> มาเบิ่งเบิดเฮือน
ลักเป็ดลักไก่ก็ลักโลดเขาว่าก็มีแต่เดียวก็ใจเยอะเขาว่า
ว่าแล้วอย่าว่าบ้านจะมาเดิมใจเกิดมีเดียวห่วยก็เมาจะแจ้งแต่ว่าจะได้เคลื่อนจ้างแต่ว่าลายกระดอกว่ะ
แม่
ว่าแต่บัตรอุดมไซเกิดแล้วก็มีหมอลำเรื่อง <laughs> แม่นความลาวแหล้ว
ว่าจะเกิดมาอุดมใจจะปีแล้วว่ะเขาก็มีมาลำเลือกว่ะเมื่อกันมันกุ้มค่าเจ๊ได้ไหน
ของปีหน้านะมันอยู่ใกล้ ขอผู้ใด อย่างนี้นึกว่าเป็นตะหัวเลย ไอ้เอาคุ้ยก็เอานะ
แต่ว่าดูชมพูเขาก็ยังบัญชีแจ้งเขาก็ไปเชียร์ทหารนี่แต่ว่าดูชมพูไอ้ต่อ
<laughs>
เอาอีในเบาแล้ว
แต่ว่าจะพูดจนเบิด
ในเบาชาวงะงะงะมาขอยก็ยินนำเป็นหยังนะ
เขาอีพิมพ์เขาอีช้อนเห็นเนาะเขาอีการได้หลายแล้วมันจะพูดเลย
เออ
ถามว่าเป็นหยังนะ มึงว่ากูมาแต่ใช่เดียวนี่ในเบาจักแล้วเขาว่าจักนะ กูหิวน้ำกูมาแต่เชี่ยนะหานมาเรื่องเดียวนี่ว่ากันหิวน้ำนั่นนั่นล่ะสิไปกินเองเอาเด้อวะ
โอ้ ชาวบ้านเท่ากันทับทับไม่ได้อย่างเด้อ
บ่แม่นสิธรรมดา
เออว่าได้ธรรมดาเด้อเจ้า
แม่ในเบาว่ามันแม่วัน
ปา ด
เอาว่าคือเงินนั้นเขาป้อนเขาก็สิได้หลายเติบเบิ่งนะ
อืม
บ่ได้ป้อนเขาอะค่ะ
ก็ สมสมเขาเก่งนั่นแหละ
ฮะ เอายังป้อนมีหันเงิน
ก็ป้อนน้ำเขาเถอะวะ
ว่าจะไปอยู่โอ้ยกระดูกจักใส่กับไปคอนหัวเอาเนี่ยมาป้อนเนาะลืม
เออสิให้อยู่ดอกคันไปขอกระได
เจ้าได้หยังป่า
กีบสองกีบ
เรียกมัวเนี่ย
เอามักอื้อมาให้เฮา
ลืมไปลืมไปคอนหัวเอาดิ
เออ เอามักอื้อมาให้
ก็มาเข้ากับปั้นหนึ่งกระปอกกระแปก
ต้องปล่อยมาเดียวนึง
เป็นจั่งใดเจ้ามาเบิ่งอยู่บ่หมอลำเรื่อง
บ่ได้
เป็นหยังคือบ่ได้มาเบิ่ง
บ่กูอึดอัดหลายคน
คนหลาย
กูมาชื่อไข่นั่นนี่ก็จนทันใจบ่ยังได้
ดีไหมมาหอดเลย
คนหลายอีหลีเนาะทุกคนแบบทางเข้าเฮือนนี่จนเต็มเบิด
อ่าช่องผู้เมียนี่จับแขนกันแล้วมาผ่านกับกูจะยังวะ
คนจนว่าฮัดใจจะชิวได้
คนหายใจจะสิบ่ได้
อ่าช่องผู้เมียนี่จูงกันเข้ามาให้เข้ามาวางนี้แล้วมาผ่านกันกับกูว้าวอันนี้วะ
อยู่ห้านะมาจะเขาแล่นลัดลัดผูกไปผูกมาทางนี้บ่ได้
จะไม่ชาติได้วะ ไปทางนั้นทางวัดเถอะ
เออ
อีกอง อีกองว่าสิเมื่อคน
มาทางนี้บ่ได้
เมื่อเลยเอ้ยขนมดักเลย เมื่อละงอรถขึ้นเอายังคืองอรถขึ้นนะ มันเป็นยังคือคนไล่ออกกับบ่ได้
คนอีหลีเหรอได้แค่นั้นแม่นแน่อยู่หั่น
สิเมื่อทางนั้นเมื่อทางเฮือนต่อได้อยู่ห่วยได้แล้วว่าเมื่อน้ำคนก็ได้
คนหลายแฮงจนเที่ยวจนบ่ได้ทางเส้นนี้นะรถจักรรถใหญ่เข้าบ่ได้
มาแล้วบ่อยลูกก็จ้างไม่ได้บ่ดีเด้อเขาสิเมาดอก
เขาบ่ได้
บ่บัดอันดองละ
ให้เพิ่นจ้างให้เพิ่นจ้าง
ดองละสาวเฮานี่แหละนี่
เออ
ละสาวเฮาเอาผัวอันจังสิจ้าง
ว่าโอ้โหอะไรก็
บ่แม่นชื่อคือกันติ
ฮะ
บ่แม่นชื่อคือกันติ
ซื้อ
มันจังห้องเธอเดียวมันจังแล้วเลย
ซื้อต้นกับต้น
เจ้าไก่ก็พญายเพชรก็พญายเพชรแล้วนี่ก็ได้
ห้องเธอเดียวกันแล้วเลยรถในบ้าน
เอิ้นต้นละเลี้ยวมาทั้งผัวทั้งเมีย
พอ บ่ต้องห้องหลายคน
เออเอาตัวห้องลายโค้งห้องคนเดียวแล้วโลด
ถ้าบัดอัน แม่น้องลอยเอาอันผัวเนาะทุกคนจังสิจ้างมาอีก
บักอันนี้เอาไปตัวที่
<laughs> แล้วก็เคินเป็นคือกันเด้อเนาะ <laughs> เอาบอกไปตัวทีบ
ข้าบอก
เอาเลยนะบ่ได้บ่เห็นหน้านะบ่เห็นบ่ได้บ่เห็นหน้านะ
เออ บางทีก็ซอแปรไปจักแหละ
โอ้ยถ้าได้ประตูมันก็ดีเลยเว้ย
ฮะ บ่มีผู้ใดเอา
ถ้าได้ประตูมันก็ดีแต่ว่า
เออ
ชื่ออยู่
ผู้ละผู้อันหามักปุ้งหั่นเด้
ยัง
ผู้หามักปุ้งหั่นเด้
แม่ก็ใช่แล้วเห็นหน้าผู้เดียวเพิ่งจะเราผัวผู้ใดเคยเห็นหน้า
ฮะ
อันนี้เราไม่ได้เห็นหน้าจะเอาแล้วผัวก็ได้
ใครใครเห็นนาง
เฮานี่
โย่
อันนี้อันนี้กับผู้สาวอันนี้กับผู้สาว
อันนี้ยาพอดผู้นี้ก็ว่าเอาเอาเห็นยังเขาว่าเอาจะได้เขาเห็นหน้าเขาว่า
ชาวหลุมทองบ่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ผัวแค่ได้เขาบ่เห็นหน้าว่ะ
ผู้สาวหลุ่นซองเบิดซอง
เอาแล้วก็เห็นหน้าคุณแอนสิ
เอ้ยเอาเขาเห็นหน้าเด้อ
คันเอาผัวแล้วเขาให้เฮ็ดนา
เอา อีมีกับอีแปงระวังเด้อ
เฮ้ยแต่ว่าจะได้ข้าวชเวกินเองแล้วก็เราเอาพัวไปแล้ว
เขาเอาพัวละเฮ็ดนะไว้ลำเด้อ
เขาไม่ได้เลี้ยงเด้อบาทนี้เด้อ
อยู่เอาหัวสเปก
เอาผัวได้เห็นนะ
แม่ลำแล้วบ่เฮ็ดการเลย
แกก็บ่เห็นหน้าเลยบ่ได้เอาผัว
ว่าก็แม่ข่อยบ่เฒ่าคือเจ้าพอเติ้งก็ดูนะข่อยบ่ได้
ยิงก็ว่า
<laughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนขอบใจทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาเบิ่งบางคลิปก็มีสาระบางคลิปก็บ่มีสาระเนาะทุกคนเฮ็ดเพื่อเฮฮาบันเทิงเนาะทุกคนให้
แม่จะเทื่อละเสียว แม่เสียวจะที่สุดยาจะคือบ่ได้สินะ เออ กูบ่ได้อยู่ป่านนี้จนว่าหมูน้อยก็จนตาย
คนเบิ่งคนชมได้ยิ้มได้หัว คัน
ยังบ่ได้อยู่
ผู้เบิ่งได้ยิ้มได้หัวก็คือความสุขของผู้เฮ็ดคลิปเนาะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
เอาไปไว้เลย อะไรควายชนแม่ตะปีนะ